สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่ที่โรงแรมนะคะ Seoul Royal นะคะ Hotel นะคะที่เกาหลี แต่ว่าวันนี้ก็ มากับทริปของ E2D House Thailand นะคะ แล้วก็เป็นทริปของ ทางการท่องเที่ยวของเกาหลีนะคะ พามาเที่ยวแล้วก็มาเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของเกาหลี แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย เกี่ยวกับการล้างหน้านะคะ ด้วยเจ้าเครื่องล้างหน้านะคะ หลายคนก็ถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันดี เครื่องล้างหน้าที่เมืองนอกก็จะมีหลายแบบ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ที่เห็นมีอยู่เจ้าเดียวนะคะ ก็คือของแบรนด์ kuron คือจริงๆแล้วคือ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ใช้มาพักหนึ่งแล้วสังเกตได้จากขวด <laughs> จะหมดแล้วนะคะ ก็นี้เลยมาใช้ให้ดูที่ใช้เพราะว่าบางทีเนี่ยรู้สึกว่าล้างเครื่องสำอางไม่ค่อยสะอาดนะคะ ตัวนี้คือก็นานๆใช้ทีไว้แบบเวลาที่แบบเมคอัพหนักๆอะไรเงี้ย เพราะบางทีมันเหมือนกับช่วย scrub ให้พวกแบบสิ่งสกปรกหรืออะไรเงี้ยมันหลุดออกแล้วก็รู้สึกว่าสิวเซียนขึ้นช้าลง แล้วก็ผิวเรียบเนียนขึ้น ตอนนี้คือล้างไปแล้วรอบหนึ่ง มันก็คงยังไม่ใส่มีสิวด้วยเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวจะกด วิธีการล้างคือเขาบอกว่าให้เอาหัวแปรงเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำ แต่เอิ๊กขี้เกียจอ่ะ เสร็จปุ๊บก็แบบว่าอาจจะทำให้หน้าเปียกหน่อย คือทุกบริเวณตรงนี้10วิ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 20วิแต่เอิ๊กก็แบบตรงนี้20 20 10 10 10อย่างเงี้ย ก็ ไม่ได้จับเวลาก็นับ1ถึง10เอา แต่ระวังมันจะกระเด็นนะ ก็คือวิธีการใช้ก็คือบีบโฟม ล็อกอยู่แบบนึงนะ คือบีบโฟมเจ้าตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ มันใช้ได้กับเฉพาะแบบมูสอะไรเงี้ย ซึ่งมูสจะดีกว่า เสร็จปุ๊บก็ ละเลงไปที่หน้า เออว่ามันต้องกระจายแน่เลย พรุ่งนี้แม่บ้านมาโดนด่า นั่นไงกระจาย 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เสร็จแล้วข้างหนึ่ง ก็ต่ออีกข้างหนึ่ง ตรงนี้20จะตายแล้วอ่ะ อุ้ย ห้ามรวบนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ 20 หรือ 10 เดี๋ยวจะไปได้ละ แล้วก็ หน้าผากอีก10 อ้วกอ่ะ ก็เก็บผมให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะเวลาเราพันมันพันผมไปด้วย เสร็จแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จเราก็ซับหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ไปทาครีม แค่นี้ก็รู้สึกว่าแบบผิวมันสะอาดขึ้น จริงๆก็ ไม่ค่อยแนะนำให้คนผิวแห้งใช้บ่อย เพราะว่ามันเหมือนเป็นการสครับผิวไปในตัวก็ใช้สักแบบว่าเอาจำเป็นจริงๆเวลาวันที่แต่งหน้าจัดมากๆนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วเดี๋ยวไปกดสิวก่อน